จะไม่มีบุญนะคะ จะไม่มีทุกข์และจะไม่มีสุข ทำยังไงนะคะ แสดงว่าเราเป็นคนธรรมดาสามัญเนี่ยเราจะฟัง ไม่รู้เรื่องเชียวเหรอโอวาทปาติโมกข์ฟังรู้เรื่องค่ะ เราจะฟังเนื้อธรรมะที่เป็นรู้เรื่องแต่เราจะต้องทำให้ถึงสภาวะ สภาวะที่เราจะเข้าได้ก็คือเราต้องรู้ว่าสุข มันมีสุขเคหสิตะ กับสุขเนคขมมะสิตะกับเนคขมมะ เคหสิตะคือความสุขโลกโลก ให้ได้ดังจิตดังใจ มีเงินซื้อรถยนต์อยากได้รถยี่ห้ออะไรมีรถกี่คันมีเสื้อผ้าสวยงามมีบ้านที่สวยงามมีเงินฝากธนาคารมีทองหยองกี่เส้นอันนี้คือเคหสิตะความสุขของคนโลกโลกโลกี แต่ความสุขของพระอรหันต์ความสุขโลกุตระไม่ใช่แบบนั้น ความสุขโลกุตระก็คือหนึ่ง ละสุข มันสุขเราก็ละสุข สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูฐาปณีอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่อง YouTube ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์หรือจะเป็นช่อง Facebook ครูฐาปณี ภาษาอังกฤษหรือจะเป็นฐาปณีบุลาไก นะคะเป็นชื่อภาษาไทยค่ะวันนี้วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนพี่น้องนะคะในธรรมะ ในวันมาฆบูชานะคะ วันมาฆบูชานะคะปีนี้จะอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเดือนสามนะคะพี่น้องคะ ปาฏิหาริย์สี่อย่างที่เกิดขึ้นในวันมาฆบูชาทุกคนรู้ค่ะ ชาวพุทธทุกคนรู้ครูฐาปณีก็คงไม่อธิบายตรงจุดที่ทุกคนรู้แล้วนะคะ ครูฐาปณีขออนุญาตมาแชร์มาเล่ามาเปลี่ยนก็คือเรื่อง ธรรมะที่พระพุทธองค์ได้เทศนาสั่งสอน ในวันมาฆบูชาก็คือโอวาทปาติโมกข์ค่ะ พี่น้องคะโอวาทปาติโมกข์ไม่ใช่ธรรมะ สำหรับบุคคลธรรมดาบุคคลที่เป็น ที่ไม่เข้ากระแส นะคะไม่ใช่ ธรรมะโอวาทปาติโมกข์เป็นธรรมะของพระอรหันต์นะคะ ที่ก้าวเข้าสู่อรหันต์ นะคะ ทำความดีละเว้นความชั่วและทำจิตใจให้ผ่องใส นะคะทุกคนรู้ค่ะ ใครๆก็รู้นี่คือโอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธองค์ทรงสอนสั่ง แต่พี่น้องคะพี่น้องจำได้ไหมว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในวันมาฆบูชานั้นหนึ่งพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อย รูปมาประชุม เวรุวัน นะคะซึ่งเป็นวัดที่พระพุทธองค์ทรง พำนักอยู่ที่นั่นอันที่สองพระที่มาเนี่ยเป็นพระที่พระสงฆ์ที่พระพุทธองค์ทรงบวชให้หรือเรียกว่าเอหิภิกขุอันที่สามเป็นวันคืนมาฆบูชาเป็นวันพระ อันที่สี่พระที่มาทุกองค์ หนึ่งพันสองร้อย รูปนั้นเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลย ดังนั้นธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสอนสั่งย่อมไม่ใช่ธรรมะตื้นๆที่เราสาธุชนเป็นคนธรรมดาเนี่ยจะสามารถรู้ได้นะคะธรรมะที่พระองค์พูดก็คือธรรมะโอวาทปาติโมกข์ให้รู้สุข รู้ทุกข์และดับสุขดับทุกข์ เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วจะไม่มีทุกข์จะไม่มีสุข นะคะ ไม่มีบุญไม่มีบาป นะคะพระอรหันต์จะไม่มีบุญจะไม่มีบาปจะสร้างแต่กุศลอย่างเดียว นะคะจะไม่มีบาปจะไม่มีบุญนะคะจะไม่มีทุกข์และจะไม่มีสุข เราเป็นคนธรรมดาสามัญเนี่ยเราจะฟัง ไม่รู้เรื่องเชียวเหรอโอวาทปาติโมกข์ฟังรู้เรื่องค่ะ เราจะฟังเนื้อธรรมะที่เป็นรู้เรื่องแต่เราจะต้องทำให้ถึงสภาวะ สภาวะที่เราจะเข้าได้ก็คือเราต้องรู้ว่าสุข มันมีสุขเคหสิตะ กับสุขเนคขมมะสิตะกับเนคขมมะ เคหสิตะคือความสุขโลกโลก ให้ได้ดังจิตดังใจ มีเงินซื้อรถยนต์อยากได้รถยี่ห้ออะไรมีรถกี่คันมีเสื้อผ้าสวยงามมีบ้านที่สวยงามมีเงินฝากธนาคารมีทองหยองกี่เส้นอันนี้คือเคหสิตะความสุขของคนโลกโลกโลกี แต่ความสุขของพระอรหันต์หรือความสุขโลกุตระไม่ใช่แบบนั้น ความสุขโลกุตระก็คือหนึ่ง ละสุข มันสุขเราก็ละสุข พี่น้องรู้ไหมว่าถ้าเรารู้สุขกับทุกข์นี่อย่างที่ครูฐาปนีเคยเล่าให้ฟังหลายคลิปมาแล้ว สุขกับทุกข์คือกระดาษแผ่นเดียวกันสุขคืออยู่ข้างบนทุกข์คืออยู่ข้างล่าง เราแสวงหาความสุขแต่เราจะเจอความทุกข์ นะคะดังนั้นนะคะเราอยากได้รถเราก็ภาคเพียรนะคะทำงานมุ่งมั่น นั่นคือเราแสวงหาลาภยศสรรเสริญ พี่น้องค่ะพระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่าเงินสมบัตินอกกายรถยนต์บ้าน ความร่ำรวยความยากจนนั้นเราเคยผ่านมาแล้วหลายร้อยชาติกว่าที่เราจะมาเป็นคนนี้เราผ่านการร่ำรวยมาแล้วมากมายเราผ่านการยากจนมามากมายจนกว่าจิตของเราจะเป็นอัญญธาตุ นะคะเราผ่านมามากมายค่ะพระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่าสมบัติผลัดกันชม ชาตินี้เราอาจจะเป็นคนร่ำรวยมหาศาลทำธุรกิจประสบผลสำเร็จร่ำรวยมีเงินฝากธนาคารเป็นร้อยร้อยล้าน ชาติเมื่อเราได้เงินมาเยอะแยะแล้ว โอกาสที่คนจะร่ำรวยแล้วจะเห็นเนื้อเป็นจิตอัญญธาตุเข้าสู่โลกุตตรธรรมยากมาก เพราะว่าเราได้ดั่งใจทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นเลยว่าความทุกข์นั้นคืออะไร มันได้ดั่งใจทุกประการเลย เราก็จะอยู่ในโลกิยะเป็นเคหสิตะนะคะ แต่ทีนี้โลกุตตรธรรมะของพระพุทธเจ้า เราจะปลดสุข ปลดทุกข์เราจะอยู่ตรงกลาง ตรงกลางก็คือการอุเบกขา หรือนิพพาน นิพพานนี่คือการสูญสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ความคิดสัญญานะคะ สังขารต่างๆ เราจะหายไปหมดเลย แต่มันไม่ง่ายค่ะ มันไม่ง่าย มันไม่ใช่แค่แกะ ชาตินี้เราเกิดเป็นคนแล้วจะแกะออกได้ เหมือนกับแกะเล็บแกะหนังสือแกะอะไรให้เป็นชิ้นออก มันไม่ใช่นะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องทำจิตของเราเป็นจิตอย่างเดียว ทำจิตไม่โลภ ทำจิตปล่อยวางกับสิ่งที่มีความทุกข์ความสุขมาให้ แต่ก่อนครูธรรมนีเคยสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ คนรวยเขาจะมีความทุกข์ไหมนะ จริงๆแล้วคนรวยก็มีความทุกข์อีกแบบหนึ่ง คนจนก็มีความทุกข์อีกแบบหนึ่ง ค่ะ พี่น้องคะ มนุษย์ทุกคนนะคะ เกิดมาบนกองทุกข์ค่ะ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คนที่จะเอาทุกข์ออกจากจิตจากใจของเราไม่มีใครเลยค่ะ มีตัวเราเท่านั้น ที่จะทำให้ทุกข์นั้นหายไปจากเรานะคะ ค่ะ มาร่วมกันเอาทุกข์ออกจากจิตจากใจของเรานะคะ ค่ะ ครูทัพนีค่ะ